นี่คือการเอาชีวิตรอดรูปแบบใหม่ใน add-on Minecraft สุดน่ากลัวของ Minecraft โทรศัพท์หรือ Bedrock ที่จะทำให้ตอนกลางคืนของคุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เตรียมพบกับม็อบสยองสยองกว่า ยี่สิบ แบบที่จะออกตามล่าคุณในตอนกลางคืน รวมไปถึงการ craft อุปกรณ์รูปแบบใหม่จากเศษเสี้ยวผีดิบที่ทำให้คุณมีชีวิตรอดได้นานมากขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่อยากจะเล่น add-on นี้ในโทรศัพท์ดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับกับการเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหมอกกลืนกินมนุษย์ให้เสียงภาษาไทยโดยกูเอง และหากคุณชอบอะไรหลอนๆแบบนี้ทาง RoV ก็มีกิจกรรมแจก skin ฟรีของตัวละครสุดฮิตอย่าง Ybneth กับ skin สุด exclusive อย่างผีเปรตมาในรูปแบบ skin ที่เท่สะดุดตามากๆเลยนะครับและเตรียมพบกับประสบการณ์หลอนตลอดเดือนกันยายนกับกิจกรรมมากมายของ RoV X The Ghost Radio ซึ่งถ้าเกิดใครมี skin นี้ในเกมนะครับไปไหนเนี่ยคนก็จะต้องหันมามองแน่นอนเพราะว่าโคตรหลอนเท่แบบดุดันไม่เกรงใจใครซึ่ง skin ฟรีผีเปรต skin ใหม่ของฮีโร่ Ybneth วันที่ สิบสาม กันยายนนี้อย่าลืมเข้าเกมเพื่อไปทำกิจกรรมและรับ skin ได้เลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับหมวกและเสื้อสุด Exclusive ได้ใน live stream RoV X The Ghost ในเกม RoV Valor ที วี ในวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ด้วยล่ะแล้วมามันกันในเกมนะครับกับกิจกรรม skin ฟรี Ybneth ผีเปรตแล้วมาเจอกันนะครับ
ชีวิตคือการเติบโต
โอเคฮะก็สำหรับ episode นี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมครับพยายามจะไม่ตายนะเพราะว่ามันไม่ใช่ hardcore แต่ถ้าเมื่อไหร่ตายเนี่ยโลกมันจะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ monster จะเกิดเพียบเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตายเลยละกันนะฮะพอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าหนังสือไกด์มาบอกนะครับว่าการเอาชีวิตรอดสุดสยองนี้จะทำให้โลกคุณน่ากลัวขึ้นเพราะเราได้เพิ่มเกี่ยวกับม็อบตัวใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือเกราะอะไรแบบนี้นะครับทั้งวิธีการ craft การซ่อมเกราะเหมือนจะมีอุปกรณ์เข้ามาใหม่เพียบเลยนะฮะแต่เราก็ยังไม่รู้หรอกครับว่ามีอะไรบ้างแต่เท่าที่สังเกตได้ตอนเข้าโลกมาเลยนะครับ นั่นก็คือว่ารอบๆตัวเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยหมอกนะฮะเพิ่มความน่ากลัวและบดบังวิสัยทัศน์ไปอีกทำให้เราไม่สามารถเห็นอะไรไกลๆได้เลย อุปกรณ์พื้นฐานของเราก็ได้แล้วนะครับเตรียมรับแรงกระแทกในตอนกลางคืนได้เลยเพราะว่าม็อบพวกนี้นะครับจะมาในตอนกลางคืนยามเวลาโพล้เพล้แบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะหาหมู่บ้านใน Minecraft โทรศัพท์นะครับผมว่ามันหายากเอ้ยเอ้ยดู ใช่ครับใช่เลย เมื่อกี้ ไม่น่าใช่ซอมบี้หรือ skeleton หรือม็อบที่เรารู้จักกันมาแน่นอนนะฮะมันตัวตัวสีดำเพราะฉะนั้นเราขอต่อบล็อกขึ้นไปดูความสามารถมันก่อน โอเคครับมีตัวเพิ่มมาด้วยฮะสีแดงสองตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ หมาย หมายความว่าไง มันเห็นเราเหรอ อุ้ย เราต้องดูความสามารถมันก่อนนะครับทุกคนว่ามันสามารถปีนได้ไหมมันยิงเราได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปักหลักกันอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนโอเคฮะสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องต่อบล็อกลงไปสู้กับมันนะครับเอาแบบว่าไม่ให้ตัวเองเจ็บตัว จะจะได้รู้จักมันมากขึ้นนะครับ เพราะว่ายังมีอีก ยี่สิบ กว่าแบบนะครับ ที่เราจะต้องเรียนรู้ พยายามเป็นไปได้ก็คือจะให้ครบทุก ยี่สิบ แบบเลยนะครับ มาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ละตัวเนี่ยดูเหมือน มันเรียกเราแล้วว่ะ โอเคครับ เหมือนจะเป็นยักษ์ตาเดียวตัวสีแดง โอเคฮะ เราจะลงไปยังไงดีครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราต้องหาพื้นต่อบล็อกก่อน มันลงไปแล้ว อุ้ยไอ้นี่มันก็พยายาม jump scare เราไปเรื่อยๆนะฮะ เอ่อหาทางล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 งไงดีขุดบล็อกนี้นะครับ แล้วก็ต่อจากเสาของเรา ชึบชึบ โอเค เรามาดูกันว่าเลือดมันเยอะแค่ไหนนะฮะ เราจะใช้ขวานหินตี อืม มันดื้อเหมือนกันนะเฮีย ตัวมันดึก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 ดีนะครับ ว้าเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบตก <laughs> เอ้ย นี่ไง อืม ขืดเหรอ โอ้เหมือนจะมีอะไร drop มาจากตัวมันด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไป craft อะไรได้บ้าง จัดการให้หมดก่อนแล้วกัน แถวนี้มีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย โอเค เหลือแค่ซอมบี้ตัว อืม อืม นี่ โอเค หมดละ น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วปะแถวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือจะมี monster แปลกๆแบบนี้นะครับ เกิดมาเรื่อยๆเลยในทุกๆวันนะครับ จะยิ่งยากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราตายเนี่ย มันจะยากคูณไป ยี่สิบ เลยนะฮะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็น Repair Essence นะครับ เอาไว้ซ่อมเกราะ ถือว่าสำคัญเลยนะฮะ ก็สำหรับคืนแรกนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะเจอมันเร็วขนาดกูไปแล้ว ไปครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบล็อกเอาไว้ต่อก่อน โอเคฮะ ไฟด้วยอันนึง ข้างหลังมีใครตามมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มี creeper อยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่ใกล้เช้าเลย ขออนุญาตขุดหินก่อนเลยนะครับ เราต้องการหินจำนวนมากเอาไปครับเตาเผา มีโอ้โหไอตัวนั้นอยู่ข้างหน้าเราว่ะ โอ้ย้ายมันเห็นเด็ดขาดเลยฮะ ไม่งั้นเราจอดได้แน่ ตอนนี้เลือดเราเหลือแค่สี่ดวงนะครับ โอเคฮะ เฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ โอ้ย จากนั้นไม่นานนะครับ หลังจากที่เรารอใกล้เช้าแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เลยคิดว่าจะต้องออกไปผจญภัยกันต่อนะครับ แต่ว่า เฮ้ย อะไรวะน่ะ ทุกคนผมเห็นแมงมุมเดินได้ เฮ้ยหุ่นไลกาหุ่นไลกามาไง โอ้โหโดนตีแล้วติดหนืด เฮ้ยจะเช้าแล้ว หวังว่าตอนเช้ามันน่าจะโดนไฟเผาหรืออะไรแบบนี้ หุ่นไลกานี่เหมือนจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นอีกานะครับโอเคครับเฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว อ่าจุดอ่อนของมันก็คือแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับหายไปเลย เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยกู หลังจากเดินทางมาสักพักแล้วก็เข้าสู่กับ biome jungle นะครับหรือป่าดิบชื้นของเรานั่นเองนะครับเป็นแหล่งที่ดีที่จะหาอาหารอย่างแตงโมนะครับตอนนี้ก็สบายใจเรื่องแหล่งอาหารของเราแล้วงั้นเราจะขุดไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะทำอะไรไม่ได้และเราก็อาจจะได้สร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งสักที่หนึ่งแบบชิลๆในตอนเช้านะครับแล้วพอผ่านช่วงเช้าไปสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ตอนกลางคืนไปที่เรียบร้อยนะครับผมตัดสินใจที่จะเดินทางทางน้ำนะครับเพื่อที่จะได้พิสูจน์อีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าพวกมันสามารถว่ายน้ำได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยังยังไม่เจอตัวอะไรเลยนะครับ โอเคครับ อุ้ยเจอแล้ว เป็นหุ่นไล่กานะครับ ตัวนี้เราไม่สามารถเข้าไปใกล้มันมากได้นะครับ เหมือนว่าถ้ามันโจมตีเราโดนครั้งหนึ่งนะครับ มันจะปล่อยอีกามาแบบไล่จิกจิกเราเลย เพราะฉะนั้น ทำไมมันยืนนิ่งแบบนั้นอ่ะเฮ้ย ดูเหมือนมันจะลงน้ำไม่ได้นะ หัวล้อเหรอ หัวล้อเหรอ โอเค ไม่ยากไม่ยาก โอเคครับ ไปกันต่อ เฮ้ย ไอตัวแดงนี่ อุ้ยอุ้ยตัวใหม่ตัวสีขาว อุ้ย มีสีแดงกับสีขาว โอเคครับ แมงมุมม็อบปกติมันว่ายน้ำได้ทุกคนเห็นปะซอมบี้ข้างหลังเราก็ว่ายมาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าม็อบพวกตัวใหม่เนี่ย ดูเหมือนมันจะโดดลงมาในน้ำไม่ได้นะครับ โอ้ยผมคิดไอเดียดีๆออกแล้ว คือถ้าเราสร้างบ้านบนน้ำนี่น่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะ โอเค อย่างน้อยก็กันพวกมันได้อะ อืม โอเคครับ ขอจัดการตัวนี้หน่อย เฮ้ย เสียงแมงมุม เสียงแมงมุมที่ไม่ใช่แมงมุมธรรมดา โอเค มี creeper ขโมยเรือ ไอ้ตายเถอะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห เรือทำจากอะไรวะเนี่ย ทำไมมันไม่ระเบิดวะ ไม่ ไปแล้วครับ เฮ้ย โอเค ตอนนี้เรารู้จุดอ่อนของมันอีกหนึ่งอย่างแล้วนะครับ อุ้ย ตัวอะไรอะ อิว มดสองขา ไปแล้วครับ ไปแล้ว อู้ทะเลทรายข้างหน้ามีตัวอะไรไม่รู้บิ๊กบิ๊กเบิ้มอยู่ข้างหลัง เอาไงดีวะเนี่ย ไปข้างหน้าหนีเสือป่าจระเข้แน่นอน จัดการตัวนี้ก่อน ไม่รู้มันทำอะไรได้ อุ้ย ซอมบี้ก็มายุ่งกับเราด้วยฮะ จังหวะนี้ขอตั้งหลักก่อน โอเคครับ อือยังไม่ใกล้เช้าเลย ความจริงเนี่ยอยากจะหาหมู่บ้านอะไรแบบนี้อยู่ก่อนนะครับ แต่ว่านั่นแหละฮะ เหมือนจะต้องไปทางทะเลทรายนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเราเดินทางมาหมดแล้วนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไร เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันลงน้ำมา เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วครับ อะไร อะไรอยู่ในทรายเมื่อกี้ อะไรอยู่ในทรายวะ โอ้ย มีเสียงด้วย ไม่ดี อย่าง <laughs> งี้ไม่ดี โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงทรายมีควันนะ นี่ครับ เหมือนจะเริ่มเช้าแล้วนะครับ โอเค ปลอดภัยได้ ผมไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยเกิดจากตอนกลางคืนหรือว่าที่แสงสว่างน้อยนะครับ ถ้ามันไม่ได้ระบุว่าจะต้องเกิดตอนคืนอย่างเดียวนะครับ แสดงว่าในถ้ำนี้น่าจะมีพวกมันอยู่กันเพียบเลย ว่าแต่ข้างหน้าเราเหมือนมีหนู หนูอะไรไม่รู้ว่ามันทำอะไรเราเปล่าวะ วิน่ารักว่า แลกของเหรอ เฮ้ย อ่ะ ให้ต้นไม้ เฮ้ย น้องไม่ถือว่ะ เฮ้ย คลิกขวาก็ไม่ได้ อะไรวะ เฮ้ย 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 แม่งโมโห อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> โอ้ ไม่น่ารัก อย่างนี้ไม่น่ารักแล้ว ต้องวิ่งไปหาแสงอาทิตย์ก่อนครับ โอเค อ่า ก็คือโดนแสงอาทิตย์กันไม่ได้เลย ม็อบตัวใหม่ อืม อย่างนี้นี่เอง ดูสิครับน้องนิ่งไปแล้วนะครับ เห็นปะมันไม่สามารถเดินมาหาเราได้อะ เนี่ยเห็นปะปกติคือมันต้องเดินมาอย่างนี้นะครับ มันจะไม่โดนแสงแดดเผานะครับมันแค่เดินไม่ออกเฉยๆนะครับในถ้ำเหม็นเหม็นมีอะไรสองหัวอยู่ข้างในก็ไม่รู้ต้องจัดการมันก่อนเลย โอเคครับแม่งเห็นแล้วมันเห็นเราแล้ว อุ้ยน่าเกลียดมากแต่ว่าม็อบเขาทำมาดีมากเลยนะครับการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยมันมีท่าเดินของมันด้วยอ่ะ โอเคจัดการมันก่อนเลย ไม่น่ายากครับ มันกระโดดใส่เราไม่ได้ มีมัมมี่ทะเลทรายอยู่ข้างล่างด้วย ก็ม็อบพวกนี้นะครับยิ่งเจอเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเหมือนจะเอาเศษซากของมันเนี่ยไปทำเป็นชุดเกราะได้แล้วชุดเกราะเวลาเราใส่ครบเซตนะครับมันจะมี buff พิเศษสำหรับเราด้วยนะเหมือนมันจะสุ่มน้ำยาเอฟเฟกต์ใส่ monster ที่มาโจมตีเราด้วยต้องลงไปก่อนครับ และผมก็ตัดสินใจนะครับว่าจะฟาร์มพวกมันอยู่ตรงนี้ต่อนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่ดีมากเลยนะมันเกิดมามันก็โดนแสงอาทิตย์ตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยเลยก็เดี๋ยวเราหาชุดเกราะสักเซตหนึ่งแล้วค่อยออกไปลุยกันตอนคืนต่อนะครับ แล้วไอ้ดวงตามาไงวะ ใครเป็นคน summon อ๋อ ไอตัวสีแดงนี้ มันสามารถปล่อยลูกตามาตีเราได้นะครับ โอเคงั้นเราขอฟาร์มตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมครับไปครับอืมไอตัวนี้ไม่ drop แฮะ อุ้ยโอ้โหน่ากลัวว่ะเหมือนผีของยูตาเลยอะตอนนี้เหมือนเป็นลมแดดอยู่ มาดิแต่มันก็ไม่ได้เชิงว่ามันจะหยุดนิ่งขนาดนั้นนะเวลาเราไปตีมันเนี่ย มันก็เนี่ยโอ้โหตกใจตกใจมีตัวใหม่มาครับต้อนรับน้องใหม่หน่อยไอตัวนี้รู้สึกจะน่าเกลียดกว่าเพื่อนเลย มันมันมันไม่ได้แบบนิ่งซะทีเดียวนะเห็นปะมันก็พยายามที่จะขยับมาจัดการเราอยู่ นี่ฮะเราทำปลากลัวไว้ <laughs> ทำปลากลัวไว้ครับโอ้โห นี่เอ้ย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 อันตรายเหมือนกันนะ ลุยครับ เอ้ยดีนะที่เราเอาแตงโมมามีอาหารกินตลอดเรื่อยๆเลย โอเคครับตอนนี้ก็มืดมากเลยโอ้ยแมงมุมยักษ์มาไงเนี่ย โอเคปิดไว้ก่อนปิดปิดปิดไว้ก่อนเผื่อมันคลานขึ้นมาได้ไม่ใช่คลานสิปีนขึ้นมา ตอนนี้เหมือนจะได้อุปกรณ์เพียบเลยครับเราค่าเวทเยอะสุดนะครับก็จะได้ชุดเกราะของมันมาและนี่ผลไม้อะไรวะเนี่ย เออเพิ่มหัวใจขึ้นมาแล้วก็ติดพิษแล้วเพิ่มทำไมวะเนี่ยเออ เอ้ยก็สลับชุดเกราะของผมนะครับเมื่อใส่ครบเซตแล้วนะครับเวลามี monster มาตีเราหรือทำร้ายเราเนี่ยจะสะท้อน damage กลับไปพร้อมกับเอฟเฟกต์ที่สุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น slow ตาบอดหรือติดพิษอะไรแบบนี้นะครับบางทีก็เหมือนจะผลักศัตรูออกไปด้วยนะฮะผมว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากช่วงแรกๆนะครับเราไม่ค่อยมี damage ซะด้วยแต่เราก็ต้องเดินทางกันไปต่อครับเพื่อที่จะหาหมู่บ้านตอนนี้ก็ยังไม่เจอเลยนะครับก็เลยมาตัดไม้รออีกสักนิดนึงก่อนนะครับเหมือนจะมีเสียงเท้าอยู่รอบๆเรานะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ๋อจิ้งจอก อืม เดี๋ยวก่อน หมู่บ้านหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ รังโจร ดีไม่ดีเราอาจจะได้เอาโกเลมออกมาช่วยเราในตอนกลางคืนด้วยนะครับ นี่ไง เจอพอดีเลย ขอปลดปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระซะ เจ้าโกเลมของข้า แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเจ้ามีน้องแอลลี่สีฟ้ามาให้ข้าด้วย โอ้ย เอ้ย มันเติมแม็กเร็วกันจังวะ เพล เพลเสียงแม่งก็เพล โอ้โหเพียบเลยว่ะ ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันยิงโกเลมเรารัวๆเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ต้องช่วย ต้องช่วยแล้ว เอ้ย เราไปหาน้องแอลลี่กัน นี่ไง น้องแอลลี่ โอ้โห อยู่กันเพียบเลย เราเอาแตงโมให้น้องถือก่อน เอาไปเอาไปเอาไป เอ้ย เฮ้ย น่ารักว่ะ มันจะตามเราไปตลอดเลยไหมครับ ไม่รู้แหละ ขุดไปก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดหีบแล้วออกตามหาหมู่บ้านกันต่อดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานานมาก ไปแค่ไปแค่ เข้าทางไหนวะเนี่ยขุดไปเลยละกัน นี่ นี่ เอ้ย เอ้ย ไปแล้ว ลุยกันต่อ เฮ้ย เหมือนมีเสียงอะไรคลานตามเราขึ้นมาแฮะ โอ้ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ข้างบนเพียบเลยว่ะ โอ้ ไม่มีอะไรดีเลย เก็บไปมัวๆก่อนเลยกัน ไอ้เอ้ย เฮ้ย แต่มันยิงเราไม่เข้านะทุกคนดูดิ โอ้ชุดเกราะ ชุดเกราะผีสยองขวัญดีมาก เอ้ย โอเคครับ อืม ขวานกูพังพอดี โอ้โหโคตรเกลือ เวลาล่วงเลยไปหลายวันนะครับ ตอนนี้ก็เจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาพร้อมกับตอนกลางคืนซะด้วย พวกเจ้า monster ใหม่เนี่ยก็ไม่ได้ที่จะดุร้ายมากนะครับ อุ้ยแล้วมันขาตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะทุกคน เห็นตาละ น่าจะแมงมุมนะครับ อี โคตรหยะแหยงเลยอะใครไม่ชอบแมงมุมนี่คือแบบปิดตาด่วนเลยเสียงมันทุเรศมาก อิ่ว เอ้ย อืม ปล่อยลูกน้องออกมาอีก เอ้ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ monster เนี่ยไม่ได้ที่จะโหดมากนะครับ เพราะว่ามันเน้นจำนวนเกิดมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งอยู่ตอนคืนมากอะไรแบบนี้ มันจะมากันแบบถี่ๆ เพราะฉะนั้น golem น่าจะสู้พวกมันไหวอยู่แล้วแหละ เหมือน monster เนี่ยจะไม่ได้เน้น damage นะครับ จะเน้นจำนวน โอ้โห บ้านเองนี่ปลอดภัยมากเลย ใครจะเข้ามันต้องกระโดดเข้ามา โอเคครับ เอาไปให้หมดเลยแล้วกัน เพื่อจะได้ใช้ โอเคสำหรับคืนนี้ อะไรเมื่อกี้อะไร สำหรับคืนนี้นะครับ คงจะต้องนอนพักผ่อนสักหน่อยแล้วล่ะ เพื่อที่จะให้มันเช้าลงนะครับ ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ทุกคนได้ยินไหม ผมว่าใช่แน่นอน แต่ก็ยังดีนะครับที่ตอนเช้าเนี่ยไม่ค่อยมีพวกมันหลงเหลือเลยทำให้เราสามารถแบบสบายใจได้อะไรแบบนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราอาจจะลงไปเหมืองอะไรแบบนี้ติ๊กมากระดูกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ชาวบ้านคนนั้นดูแปลกๆนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าชาวบ้านก็น่าจะปกติแล้วมั้ง แลกของได้ว่ะ โว้โว้โว้อะไรวะน่ามันคืออะไรกัน มันจะเป็นรองเท้าแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นเครื่องรางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ใช้เยอะมาก เยอะจริงๆ ตอนนี้ของเราเต็มอยู่ แล้วนี่เขาแพ้เหรอ เป่าได้ปะ โอเค อืมเดี๋ยวเราจะลองแลกมาให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเรามีเยอะมากเลย ก็ไม่รู้ว่าเพิ่มคุณสมบัติอะไรนะครับแต่ว่าขึ้นชื่อว่าเครื่องรางอาจจะมีอะไรแปลกๆให้เราหรือเปล่าไปครับลองแลกดูฮะ มันไม่ทำร้ายเราใช่ไหม โอเคครับ อืมอันนี้ก่อนอันนึงอันนี้อันนึงครับ อันบนสุดนี่ผมจะไม่แลกนะครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าเรามีรองเท้าอยู่แล้วมันต้องใส่ครบเซตนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับเวลาใช้งานแล้วเนี่ยจะทำให้ เอ็กซ์ พี Monster เนี่ย drop เยอะขึ้นนะครับ โอเคเฮ้ยดูดีนะเอาไว้ฟาร์มเลเวลอะไรแบบนี้ได้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะทำให้เวลา monster ตายเนี่ยจะ drop ของสองเท่าเลยนะครับ double ไปอีกว้าวเปิดเลยนะครับ โอเคตอนนี้เรามีสองอันละมีอีกอันหนึ่งนะฮะส่วนอันนี้ว้าวค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็คือเวลาเราคลิกขวาแล้วใช้ pickaxe ขุดแร่นะครับแร่มันจะพังไปทั้งหมดเลยเออไม่เชื่อครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าแร่พังไปทีเดียวเลยเนี่ยเป็นยังไง โอเค หยิบ pickaxe ขึ้นมากดย่อชับว้าวเฮ้ยขี้โกงตอนนี้ก็สบายเลยครับ monster จะ drop อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยโอ้โหเนื้อซอมบี้พุ่งออกมาเลยนะครับ กดต่อฮะ ชับ อ่าถ้าเกิดแร่ไม่ได้ติดกันมันจะไม่พังให้หมดนะครับอ๋อต้องแบบติดติดกันอะไรแบบนี้อ่า จริงๆด้วยว้าวว้าวนึกว่าค้างคาวมุดออกมาจากหินโอเคครับตอนนี้เราขุดแร่เหล็กมาเพียบเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตปักหลักเพื่อที่จะเผาเหล็กก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกตอนนี้มันมืดแล้วนะครับวิธีสังเกตก็คือมันจะมีหมอกนั่นเองไม่น่าออกไปนะครับเพราะว่าถ้ำนี้มืดมากเดี๋ยวเราขุดหินทำเตาเผาสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ โอเค เหมือนจะได้ยินเสียงแมงมุมข้างล่างนะครับ ว้าว โอ้ยยิวยิวน่าเกลียดมากเมื่อกี้มันพ่นอะไรออกมาก็ไม่รู้ ตีไม่โดนด้วยไงต้องตีอะไรตีตัวมันครับตีตูดมันไม่ได้ต้องตีตัวกลางลำตัวมัน แต่เหอะ มัน สยิวกิ่วกิ้วมาก มีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างครับ โอ้โหมันเรียกน้องๆแบบนี้เหรอ ตายเถอะ ขอร้องแหละเอ้ย ไม่มีอีกเหรอ ผมว่าละตอนนี้คือเช้าแล้วนะครับสังเกตคือไม่มีหมอกว้าว อยู่ในถ้ำนานๆไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เราอยากจะได้ diamond จังเลย ไปครับจัดการไอ้ตัวนั้นก่อนเลยเหมือนจะเป็นแมงมุมสายพันธุ์ใหม่ตัวสีขาวยืนสองขาเหมือนเบนเทนเลยว่ะ โอ้โห เอ้ย ถ้าเราทำฟาร์ม monster พวกนี้น่าจะทำได้นะครับฟาร์มอัตโนมัติเพราะว่ามันเกิดในที่มืดไง ปรสิตเราก็เจอมาแล้วแค่นี้จิ๊บจอยครับขุดลงไปต่อ เอ้ยที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมัน Minecraft อัปเดตไม่ใช่เหรอ หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง ไหมหรือยี่สิบเอ็ดก็ไม่รู้แหละ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยตรงเนี้ยมันคืออะไรวะ ที่นี่ที่ไหน แล้วเราต้องทำอะไรใครรู้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าตรงนี้คือมันให้ทำอะไรฮะคือมันจะมี monster อีกตัวหนึ่งที่มันเหมือนเป็นพายุด้วยไงละ skeleton อะไรวะนะยิงธนูพิษโอ้โหเออเดี๋ยวก่อนโล่ไหมครับโทรศัพท์ต้องกดย่อใช้ ใช่ไหมใช่ครับ โอเคฮะ โอ้โหนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาเล่น mod แบบสยองขวัญใน Minecraft โทรศัพท์ add-on อะไรแบบนี้ โอเคกูจะตายแล้วห้ามตายเด็ดขาดไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโลกมันจะยากขึ้น โหแค่นี้ก็ยากอยู่แล้วนะดูมันเกิดสิ เอ้ยธนูพิษทุกทุกตัวเลยนี่ว่า โอ้แม่งขี้โกง แล้วเราต้องไปทำอะไรก่อน เฮ้ยเหมือนข้างหลังผมจะมีอะไรก็ไม่รู้ด้วยฮะ เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวเราต่อบล็อกไปดูก่อนนะครับ ผมว่ามันแปลกๆข้างหลังผมอะ เห็นปะ มันยืนอยู่อันเดียวเลยอะกล่องเดียวเลยอะ เฮ้ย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 มันอ้ารูได้ทำไมกูพูดแล้วมันดูแปลกๆวะหรือเราต้องไปหากุญแจมางี้เหรอเพื่อจะไปไขรูเมื่อกี้ อุ้ยไออีกมันทุบได้ว่ะ ไม่มีกุญแจครับไปต่อว้าวว้าวโอ้ยเหลือครึ่งหลอดเอาไงครับหลบธนู เราต้องไปตีไหใช่ไหม อ่า ปกติกุญแจหาจากไหนครับเนี่ยรีบเลยครับก่อนที่มันจะตอนกลางคืนถ้าตอนกลางคืนน่าจะแย่แน่ๆเลยข้างล่างนี้มันมืดไปด้วยสิ ไม่มีฮะ ทุบหายไปก็ไม่ได้เจออะไรซะด้วย เอ้ากูตาย ขอแก้ตัวครับอีกชีวิตหนึ่งขอร้องแหละ นะทุกคน กดไลค์เพื่อตื่น โอเคสวัสดีครับทุกคน ไอ้เหี้ย ทำไมมึงยิงโอ้ยทำไมมันยืนอย่างนั้น ว้าวนี่ฮะอย่างที่ผมบอกไปครับเมื่อไหร่ที่เราตุยเล่เนี่ยจะกลายเป็นแบบนี้เลย ชิบหายแล้วไง โอ้โห แต่ผมก็อยากรู้นะว่ามันจะเยอะแค่ไหนอ่ะขอขึ้นไปดูได้ปะ ว่ามันมีตัวอะไรบ้างเพราะเราตั้งใจที่จะมาเจอพร้อมหน้าพร้อมตาครบทุกตัวเลยนะครับ โอเค อืมเสียงมันมีเหมือนมีเป็นหมาปรสิตอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเนี่ย ต่อขึ้นไปสูงๆเลยครับโอ้แมงมุมอยู่ข้างๆบ้าน ทำไมมันรู้นะว่าผมอยู่ในเนี้ย มันมองเห็นด้วยเหรออุ้ย โห อุ้ย เอาเป็นว่า ผมว่าเรานอนกันดีกว่าเนอะไปลงไปข้างล่างกันดีกว่า เชียบ เฮ้ยตื่นแล้วครับ โอ้ยบ้านทำไมสร้างแบบนั้นล่ะ อืมไหนไหนไหนมีตัวอะไรบ้าง บางตัวหายไปในตอนเช้าส่วนบางตัวก็ทนแสงแดดได้แต่ไม่ทำอะไรเรานะครับค่อยมาทำเราตอนกลางคืนแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นชาวบ้านนะครับที่ไม่รู้มาจากไหนกันเยอะแยะนะฮะไม่รู้ว่าเป็นแบบชาวบ้านดั้งเดิมอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วมาโดนคำสาป ก็ไม่ใช่ครับแต่ว่ามันมันเยอะมากมันเยอะกว่าที่หมู่บ้านหนึ่งจะมีได้นะครับมันน่าจะแยกร่างได้อะไรอย่างงี้ปะส่วนตัวนี้เราไม่เคยเห็นเลยนะฮะ โอ้เท่มากเลยเนี่ย ว้าว ม็อบนี่เจ๋งดีเหมือนกันแฮะพอเช้าแล้วเราก็จะห้าวๆแบบนี้หน่อยครับส่วนชาวบ้านเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับก็คือไอหัวขาวหัวขาวเนี่ยจะแลกอุปกรณ์พวกเครื่องรางได้ส่วนไอหัวดำเนี่ยจะเอาไว้แลกแร่อะไรแบบนั้นนะครับแต่เนื่องจากที่โลกของผมมันน่ากลัวขึ้นมามากๆแล้วนะครับเราก็เลยที่จะลองออกไปสำรวจดูหน่อยว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียวไม่ วิ่งเร็วด้วยไง ฟังจากเสียงเท้าแล้ว มันวิ่งเร็วมากทุกคน โอ้ ดูสิ แม่งตามมาไม่หยุดเลยว่ะ ก็ยังไม่ค่อยเกิดเยอะนะ หรือว่ายังไม่มืดพอโอ้โห ต้องให้มืดกว่านี้อีกครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเยอะแค่ไหนกันเชียว โอเคมุ่งสู่ไบโอมต่อไปครับ ตอนนี้พระจันทร์ก็อยู่บนกลางหัวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ สุดๆแล้วไม่มีมืดกว่านี้แล้วล่ะแล้วหมอกนี่ก็เจ้มจนซะเหลือเกิน อืม อุ้ยอุ้ย ผียูแตะ Slender Man เต็มภูเขาเลย what the fuck <laughs> ไอตัวนี้เรียก Slender Man ได้ป่ะได้สิ faceless faceless ก็คือบุคคลที่ไม่มีหน้านะครับ โอ้โห เล็บยาวซะด้วย สวัสดีจ้า ไอตัวนี้ห้ามตีนะครับน้องโกรธนี่น่ากลัวกว่าตอนไม่โกรธอีก <laughs> ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะ อุ้ยเสียงมันโอ้เสียงมันจะจับเรามันจะจับเราทำไม เอ้ยกูไม่มีอะไรให้หรอกนะ เดี๋ยวลองเดินวนๆอยู่รอบๆแถวๆนี้สิ โอเคฮะ อืม เสียงแมงมุมเอ้ยกูว่าแล้ว มากูไม่ขึ้นนะพร้อมสู้มาเลยเอ้ยจับไปโดนนะดิจับให้โดนดิจับให้โดนดิ มีทีเดียวตุยเล่แน่นอน หมั่นไส้มันมากเลยนะครับถ้าเดินมันนี่แบบไม่เหมือนชายฉกรรจ์แท้เลย โอ้ยขึ้นไปหามันสักหน่อยวะมาให้หมดเลยมาในบนภูเขาเนี่ย โอเคทำไมเรารู้สึกว่าเราเริ่มคิดสั้นแล้วนะครับเนื่องจากเราตุยเล่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็เลยรู้สึกไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เพราะว่า mission เราพังพินาศไปแล้ว ก็นั่นแหละครับใครที่อยากจะลองเล่นก็ใต้ใต้ใต้คอมเมนต์เลยใครที่อยากเล่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับไม่งั้นขอให้คืนแรกไม่รอดส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรลองคอมเมนต์เดาๆกันมาดูครับเจอกัน